เข้าไทยแน่นอนแล้วนะครับสำหรับเรื่องคังมาก from พี่มากนะครับหรือว่าพี่มากพระโขนงเวอร์ชันอินโดนีเซียครับที่ทางอินโดนีเซียเนี่ยซื้อลิขสิทธิ์ของไทยเราไปรีเมคอย่างถูกต้อง 19 กันยายนนี้นะฮะงานนี้มีคนไทยร่วมแสดงรับเชิญด้วยนะครับ อยู่กับผม Janlo Talks นะครับต้องบอกว่าเรื่องพี่มากพระโขนงเนี่ยโด่งดังที่อินโดนีเซียอย่างมากเลยนะฮะทางอินโดนีเซียครับก็เลยมาซื้อลิขสิทธิ์พี่มากพระโขนงของไทยเราอย่างถูกต้องไปรีเมคเป็นเวอร์ชั่นของตัวเองครับเนี่ยฮะตัวอย่างน่าดูมากๆเลยนะครับแล้วก็เข้าฉายที่อินโดนีเซียแล้วนะฮะกระแสตอบรับดีสุดๆไปเลย ทีนี้คนไทยหลายคนครับก็บอกว่าอยากจะดูในบ้านเราบ้างเหมือนกันครับเพราะว่าอยากจะสนับสนุนคนที่ทำถูกต้องซื้อลิขสิทธิ์ไปนะฮะไม่ใช่ว่าเอาไปแล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นต้นตำรับอะไรแบบนี้นะครับแน่นอนครับได้ดูกันแล้วครับ 19 กันยายนนี้เป็นพากย์ไทยด้วยนะฮะโดยทีมพากย์พันธมิตรครับไปดูตัวอย่างกันหน่อยครับ
โอ้ไปนานแล้ว
คนตายโหงกูก็ตายห่านสิเนี่ย
ถ้าแกไม่เชื่อป้าแล้วก็ แกก็ลองมองลอดหว่างขาดูสิ
พวกแกทำอะไรกันอยู่
เตรียมวิ่ง100 เมตรจ้าสตาร์ทเลยต้องมีใครสักคนบอกไอ้มากว่าเมียมันตายแล้ว
หรือให้เจ๊มอยแฉ
ELIL
มันรู้แล้วมันเข้าใจแล้ว ฟังไม่รู้เรื่อง
ไอ้เหี้ย
มึงไอ้เหี้ยเหอะฉันต้องไปจากที่นี่ ต้องไปซักผ้าแล้วก็รีดผ้า
ฉันก็ต้องไปพับผ้าด้วยอ่ะ
ฉันก็ต้องไปด้วยเพราะเราไม่เคยทิ้งกัน
สรุปว่า move on ได้แล้วละมั้ง
พวกแกสี่คนเลิกคิดทำลายความสุขของฉันกับคังมากได้แล้ว
กูไปก่อนนะ
หมอผีไปไหน
ไปตามหมอปลามาช่วย
สัญญาไหม
ไม่
รู้เรื่อง
สัญญา พูดชัดแล้วล่ะ
ฉันก็แค่อยากมีโอกาสได้อยู่กับคนที่ฉันรักอีกสักครั้งหนึ่งเท่านั้น
สรี
คังมาก
สรี
คังมาก
ยังจีบกันอีกนานไหมกูเมื่อยละ
กูมองตาแล้วหายเมื่อยเลย
ผีคือปีศาจผีคือวิญญาณผีคือคนที่โดนสาปพอได้แล้ว กูรู้แล้วมันเป็นผีว่าไงอีนังผีหน้าไม่อายอีตัวซีด
อีหน้าซีดน่ารักเหมือนน้องเนย
อีหน้า น้องเนยน่ารักกว่ามึงเยอะเลยผิดทางมันอยู่ฝั่งนี้
เอาเหรอ
เรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับพี่แจ๋ คังมากจากพี่มากพระโขนง ทุกคนพร้อมนะ โอเค 3 2 1น่ารักน่า ละไม่ค่อยน่ารักแล้ว แต่ยังไม่ชัด โอ้ชัดเต็มตา 19 กันยาหาน่ากลัวทั่วทุกโรง
เนี่ยฮะตัวอย่างเนี่ยผมชอบมากเลยนะครับคือเขาเนี่ยมีความเคารพต้นฉบับนะฮะคือมีกลิ่นอาย mood and tone อะไรเป็นพี่มากเลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่เขาใส่ลงไปก็คือศิลปะประเพณีวัฒนธรรมความเป็นอินโดนีเซีย เอามา blend กันมาใส่ด้วยกันได้แบบว่าไม่ติดขัดอะไรเลยนะครับและที่สำคัญครับหนังเรื่องนี้มีนักแสดงชาวไทยไปรับเชิญด้วยครับนี่ตอนท้ายเรื่องก็คือคุณจิรายุทธนะครับเป็นนักร้องจากนราธิวาสนะครับไปโด่งดังที่ประเทศอินโดนีเซียนะฮะคนตามใน TikTok เนี่ย8ล้านเลยนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็คือเป็นแฟนๆจากอินโดนีเซียนั่นเองนะครับอ่ะรอดูเลยนะครับ 19 กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์ครับไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ